น้องกรณ์น้องกาย ล้างบ้านให้ ล้างกระท่อมแม่ไม้ให้ <laughs> น้องกรณ์แล้วจะลงไอ้ ไอ้นี่หรือเปล่า
ลงแล้ว
น้ำยาเด็ดต่อ
เอาลงไหม
ฮะ
น่าได้ลงอยู่
ลงลงก็เอาเอาไม้นั้นดึงดึงเอาเนาะหยดหยดเอาเนาะ
เอาผักน้ำหน่อยไว้ผักน้ำ
กายข้างใน ห้องน้ำเอ่อลงน้ำยาแล้วยังลูก
ลงแล้ว
ลงแล้วเนาะ
ต้องถามอ่ะ
ตู้นี่กายฉีดหรือยังลูก
ฉีดแล้ว ถ้าก็ไปทำก็ลองถามคุณนี้ว่าเออนอนนี่ได้หรือเปล่า
คนนอนนะครับ มีที่นอน
ดู